สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนิง Gecko Property อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมโครงการใหม่ที่ห้วยใหญ่ หมู่บ้าน Madcha Nirvana Pool Villa นะคะ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เชิญรับชมค่ะเมื่อเราเข้ามาภายในบ้านนะคะ เราจะพบกับครัวยุโรปขนาดใหญ่นะคะ ประกอบไปด้วย breakfast bar นะคะ ในครัวยุโรปนี้นะคะ ซึ่งเป็นครัวที่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ มีทั้งเตาอบ ไมโครเวฟ ตู้เย็น และ island kitchen สำหรับเตรียมอาหารค่ะ ส่วนซ้ายมือนะคะ จะต่อเนื่องไปด้วยครัวไทย และห้องซักรีดค่ะเรามาต่อกันด้วยส่วนของห้องนั่งเล่นและพื้นที่รับประทานอาหารนะคะ โปร่งสบายด้วยแสงจากเพดานสูงถึง แปด เมตร พร้อมกับวิวสระว่ายน้ำสำหรับด้านหน้านะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนและการรับประทานอาหารเป็นอย่างมาก บ้านหลังนี้นะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะเมื่อเดินมาถึงชั้นบนนะคะ เราก็จะได้พบกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนที่สอง ซึ่งมีความโปร่งและสว่างมากนะคะ โดยได้รับแสงธรรมชาตินะคะ จากห้องนั่งเล่นด้านล่าง เพราะว่าเพดานนั้นสูงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาสำหรับห้อง master หรือว่าห้องนอนใหญ่นะคะ เชิญเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ได้รับแสงธรรมชาติจากระเบียงกว้างนะคะ ทำให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านได้อย่างสวยงาม อากาศโปร่งโล่งสบาย แถมทุกอย่างในห้องยังถูกตกแต่งไว้อย่างลงตัวค่ะ ห้องนอนใหญ่นี้นะคะ มีห้องน้ำส่วนตัว และห้องเสื้อผ้าหรือห้องแต่งตัวที่เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวส่วนด้านในนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ พร้อมอ่างจากุซี่นะคะ และตู้อาบน้ำถูกจัดออกไว้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างลงตัว และนี่ก็เป็นในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิมค่ะ ห้องสว่างนะคะ เพราะว่าได้แสงจากเพดานด้านนอกนะคะแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ และต่อจากนี้นะคะ เราก็มาพบกับห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนที่สามนะคะ เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ถูกจัดตกแต่งไว้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างสวยงามค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในส่วนของพื้นที่ระเบียงชั้นสองนะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นทำให้เราได้เห็นความโปร่ง โล่ง และสูงของเพดานจากห้องนั่งเล่นด้านล่าง จนถึงห้องนั่งเล่นชั้นบน พร้อมกันนี้นะคะ เรายังได้มองเห็นวิวสระว่ายน้ำสวยๆ ที่เหมาะกับการพักผ่อนยามว่างมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่แวะชมวิดีโอของเรานะคะ โครงการ Madcha Nirvana Pool Villa ที่ห้วยใหญ่ โครงการใหม่พร้อมสระว่ายน้ำส่วนกลาง ยามรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิม และซาวน่าค่ะ โครงการนี้นะคะมีบ้านเพียง สิบแปด หลัง และมี Payment Plan ถูกใจสำหรับทุกคน จองวันนี้เพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือเยี่ยมชมโครงการ ติดต่อ Gecko Property นะคะ